แล้วมาแล้วปีรุ่นใหม่นะครับไร้สายของทัศน์12 โวลต์นะครับในปีนี้นะครับผมผลิตมารุ่นใหม่เลยนะครับเป็นทั้งหมด10 เสียงแล้วนะครับปกติเป็นแค่7เสียงนะครับ7เสียงยังไม่พอรายละเอียดยังไม่พอนะครับเราเล่น10เสียงเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เสียงนี้นะครับเป็นเสียง mid low นะครับเป็นเบส mid low กลางแหลมนะครับ9ปุ่มเลยส่วนเบสนะครับปุ่มที่10ตัวนี้นะครับเสียงที่10แล้วก็เบสตรงนี้นะครับมีปรับแข็งปรับนุ่มอยู่ในช่องนี้ได้นะครับ จะมีไขควงเล็กๆคอยปรับจูนนะครับไร้สายนะครับแล้วเวลาเราลองนะครับเราจะลองแค่ตู้ลำโพงเล็กๆของเรา ถ้าปีมันเสียงดีจริงมันจะต้องลองเสียงลำโพงตัวเล็กๆแค่นี้ เสียงต้องออกชัดแจ๋วเลยนะครับส่วนลำโพงตัวใหญ่พวกนี้นะยังไงเสียงมันออกอยู่แล้ว ถ้าเสียงตู้แค่นี้มันออกเราลองตู้นี้เลยอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ สวิตช์ตัวแรกนะตัวนี้อย่าเพิ่งกดลงนะครับกดตัวนี้ก่อนเปิดแบตเตอรี่ ปึ๊บ แบตเตอรี่ทำงาน13โวลต์แบตตัวนี้จะเล่นได้15ชั่วโมงเลยครับรุ่นใหม่15ชั่วโมงนะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บ เรามาดูบลูทูธเรานะครับ มันจะชื่อ BT Music เนี่ยมันจะชื่อเนี้ยเนี่ยครับผม BT Music ปึ๊บ ขั้นตอนแรกนะครับเปิดกล่องเนี่ยเชื่อมต่อแล้วขั้นตอนแรกผ่านไปแล้วเชื่อมต่อแล้วนะครับมาขั้นตอนที่2เปิดเพลง นี่นะครับพอเราเปิดเพลงเสร็จนะครับขั้นตอนที่2นะครับเดินไปเปิดตู้ลำโพง เดินไปเปิดตู้ลำโพงตึ๊ก นะครับพอตู้ลำโพงติดแล้วนะครับ พอตู้ลำโพงติดแล้วนะครับ
Welcome to Iowa.
เรามากดนี่นะครับขั้นตอนที่
Bluetooth mode.
สุดท้ายเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายกดสวิตช์ลงนะครับรอ1นาทีรอมันจับ รอมันจับเลย1นาที
Bluetooth connected.
เนี่ยแค่นี้จับแล้วครับเปิดเพลงติดแล้วครับ เนี่ยครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ทีละเสียงให้ดูเลยนะครับชัดๆเลยนะครับ มาไล่ทีละเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวประกาศแป๊บนึง เอามาเริ่มใหม่นะครับเปิดตู้ลำโพงนะครับให้เกือบสุดเลยนะครับแล้วค่อยมาปรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม เสียงจะต้องออกทุกเสียงนะครับ ขนาดตัวเล็กๆยังเสียงดีเลยครับผม ลูกเคาะลูกเคาะ แหลมแหลม นี่แค่ลำโพงตัวแค่นี้นะครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าเสียงได้ครบเลยนะครับ ทั้งหมด 9 เสียงนะครับ ปรับเบส ปรับ mid low นะครับ ปรับกลาง ปรับแหลมนะครับ แล้วก็ปรับเบสได้เลยนะครับ ใครที่มีตู้เป็นพวกเบสพวกหนักๆนะครับ กดเบสได้เลย อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ ล่าสุดก็คือ 9 band เสียงกลางนะครับ บวก เสียงที่ 10 คือเสียงเบสนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ